ตามแนวทาง
กรารนมัสการครับผม มาตามแนวทางงวดวันที่สิบหก
ฮะ สิบหก
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ มาติดตามแนวทาง
เว้าช่วยกันมันสิลืมติ
สลากกินแบ่งรัฐบาล <laughs> สิบหกกุมภาพันธ์ อ่า วันลืมอีหลีแล้ว
ลืมดีดีค่ะอาจารย์มื้อเช้าลงคลิปยังเขียนแตะเลขหนึ่งวันที่หนึ่งมันยังว่า
เออ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าคือบ่มีหก
เอาเห็นว่านั่นตั้งแต่เขียนอยู่กันยังเลี้ยวอยู่ <laughs> โอ้ยสองห้าสองเจ็ดเป็นยังวายอยู่ เออสองห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อพี่ปานเนี่ยก็จะว่ากัน มันเอาอีหลีเด้ ห้าง
มันลืมเนาะ
ห้างเที่ยวก็เขียนเป็น หนึ่งกุมภา
นั่นล่ะ
เขียนเลขเล่าคือกันเขียนเลขเล่าลงให้เขา
จังไดก็อย่าไปถือสากันตัวคันลงวันที่ผิดก็ได้เนาะ
ตัวฟังเอาเนาะ ฟังเอาเอา
ถ้าฟังเอากับอัน
เออ
กับถ้าเบิ่งตัวเลขกับ
มันสับสน
จะหัวเนาะมันลืมไปจังไดก็ขอโทษ
เอานี่ พศ สองห้าหกเจ็ด
ขอโทษขออภัย เอฟ ซีอยู่ดอกว่า
ใส่ภาษาตรงของเขาบ่
สองห้าหกเจ็ด
ตรงบ่
อืม
ตรงเลขหลักเขาบ่
หาลางเที่ยก็ได้เนาะ
เออเอาเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
ใส่แล้วมีหลักใด
วิ่งบนเงินล้านอาจารย์อันนี้ในสูตรของ
มันวิ่งบนล่างพร้อมบน
บนล่าง
อาจารย์เด้อเลขประมูลยังไม่มา
บางหนึ่งมันเข่าตกมันเข่าเป็น
ที่
เลขประมูลยังไม่มาเด้อ
ตัวกลับหมด
โอ
มันเข่าตัวกลับหมด้
อ่า
เจ้โอ้ทั้ง
โอ้คือเฮ็ดโลโก้สวยแต่เนาะบัด
ทั้งล่างทั้งบน
อืม บ่เลขหลัก
โอ้
เลขเขา
อยู่นี่มัน
มันลืมกัน
เลขเขา
สองโอ้นี่
เลยกินเศร้า
เลขหลักเขามันแม่น
นี่งวดนี่
ไม่เคยหลุดแม่น
งวดนี่
คนปากกาคนอื่นดอก
สองหก สองเจ็ดนี่เรียงกันเลย
นักเป็นดอก เออเอาวิ่งบนเงินล้านในคลิปนี้นะ
เอาหัวหลอดจักหน่อยค่ะพ่อมีอายุต่อไป
สามกระตัดแล้วโอ้อยู่น้ำกันเลยเนี่ยอยู่น้ำกันเลยสามตัว
งวดที่แล้วอาจารย์วิ่งบนเงินล้านได้ที่เลขสามตัวเดียวเนาะ
สามตัว
เลขเลขหลักเขามันแม่น
ใครที่ได้ดูแต่ไม่ได้ลงในคลิปนะ
บนบนบาทนี่
บ่ได้ลงบ่ค่ะอาจารย์ว่าหั่น
ล่างเขาโอ
บ่ได้ลงลงอยู่ในก้ลุ่มวิ่งบนเงินล้านสามตัวเดียว
มันคือบ่มีสาม ศูนย์สาม
โอ
แต่เจาะไม่แตก
้
หนึ่งบ่
อ่า
ค่ะ
มีสาม
เจาะไม่แตก
ที่หลักศูนย์มันค่อยมี
เพราะว่า อ่าไปเจาะ
หลักศูนย์
เออหลัก
ใส่แปดสามออกหกสาม
หลักสามหน่วย
เลขวิ่งบนเงินล้านงวดที่แล้ว
สามหามี
อันนี้วิ่งบนเงินล้าน
แต่
อืม
สาม
มันก็บ่แน่ในบริษัท
อืมเงินล้าน
ของเขามันเข้าตัวกลับนี่เห็นมันน่ะ
เ
งวดที่แล้วเจาะไม่แตกเข้าแต่
ประมาณ
เออมันก็กลับงวดนี่อาจสิบ่กลับ
วิ่ง อ่า สำหรับสายวิ่งสายรูดนะสำหรับสายวิ่งสายรูดแต่ตัวเจาะนี่เจาะตามสูตรของอาจารย์เฉย
เอออาจสิบ่กลับ สามหก
อ๋อจับคู่บ่ถูก
สามแปด
ๆอ่าที่เจาะ เจาะงวดที่แล้วเนี่ยอ่าวิ่งสามเจาะใส่แปดสาม
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปเจาะใส่หกแปดสาม
ค่ะ
ปรากฏว่าเลขออกศูนย์หกสามไปคนละทีมเลย
งวดว่าเขาบ่เขาบ่เฮ็ดเสี้ยนเขาบ่วาน
อา เว้าลาวก็ได้ดอกอาจารย์บ่
งวดที่แล้ว
เออ
อันนี้เด็กเจ็ดเสี้ยน
งวดที่แล้วไหมเขาบ่
<laughs> เนี่ย
ก็เขียนวันที่
อ่า
แค่แค่นี้เด็กงวดที่แล้ว
ผิดเป็นไทยโลด
เอ้
พี่อันนี้ของใหม่ด้วยนี่
โอ้งวดนี้
วิ่ง
อันนี้
เออ
บนเงินล้าน
ของใหม่
นี่เนาะนี่เนาะ
เอางวดนี้ก็แขนแขนคือเก่า
หนึ่งกุมภาพันธ์
มาฝาก เอฟ ซี
หลักสิบ
ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญเด้อร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุขคน
เว้ยมันบ่ใครเข้า มันหลายโพด มันหลาย
ค่ะ
หน่วย
เห็นคลิปนี้แล้วก็พิจารณาเป็นแค่แนวทางเพราะ อาจารย์มีสูตรค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ส่วนมากก็ชอบ
ส่วนราคาร้อยหนึ่งคนเอาโอ
เด่นๆเนาะ
มันหลายมันก็
ค่ะ
บางทีก็เข้าบางทีก็หลุด
เข้าแหละแล้วมันก็หลักร้อยกับศูนย์ก็เข้าอยู่มันหลาย
บางทีก็ไม่เข้า
อันนี้ อันนี้เป็นสูตรของอาจารย์เองบ่
เห็นบ่หลักร้อยนะ
สี่
อันนี้
ฮือ
ตัว
เออมันหลาย
สูตรสูตรเอง
อ๋อ
ศูนย์บาทนี่ก็
อ่า
ของอ่าปู่สี่ห้าหรืออต้นเศรษฐี
โอ้เนี่ยมันก็หน่วยกับว่ามีบาท
อ่าอันนี้คือ
เนี่ยหลักสิบก็บ่มี
วิ่งบนเงินล้านเนี่ยไม่เกี่ยวกับเลขประมูลนะไม่เกี่ยว
นี่เด้
เออหลักสิบศูนย์
ค่ะ
เพราะวิ่งบนเงินล้านนี่เป็นสูตรของอาจารย์แต่ไหนแต่ไรแล้ว
ร้อยหลักร้อยโอ้หลักหน่วยบ่มี
อ๋อ
งวด
หลักหน่วยก็นี่เด้
ค่ะค่ะ
ที่แล้วเข้าแต่วิ่งเจาะไม่แตก
เอา
ค่ะ
อ่างวดที่แล้ว
โอ้ งวดที่แล้วนี่เด้
งวดนี้วิ่งบนเงินล้านอาจารย์ได้ที่สูตรอยู่ที่เลขสี่
ก็งวดที่แล้วมันก็ศูนย์เก้าแม่ แต่มันดอกศูนย์เก้าแม่
โอ้แมน
ตัวเดียว
อะ
อืม
อยู่
พี่ของใหม่
อ่าวิ่งบนเงินล้านสี่ตัวเดียว
โอ้ยมันสิเรียนฮะ
พี่ของใหม่
โอ้นี่วังหันเนี้ย
สี่เม็ดเดียว
สี่ตัวเดียวเลย
เพราะวังหันละนี่มัน
สายรูดสายวิ่งบนนะสายรูดสายวิ่ง
มันพัดละ ลัก
อืม
นี่มันรอกันศูนย์เด้อมันดอก
วิ่งบนเงินล้านสี่เม็ดเดียว
เอาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ศูนย์หกสามมันนะ
อ่า
เอา
หลักหน่วยกับบ่มี
เพราะว่าใครใครชอบแบบแข็งๆต้องดูวิ่งบนเงินล้าน
หลักร้อยมีอยู่หลักสิบมีอยู่
มีมีจับคู่บ่ค่ะ
มีมีจับคู่ให้หนึ่งชุด
หลักหน่วยบ่มี
อ๋อ
ตรง
โอ
บ่ใครเข้าดอก้
เนาะ
อ๋อ
หนึ่งชุด
มันบ่แม่นดอก
ตรงตรง
มันสู่เฮาเฮ็ดบ่ได้นี่อันนี้ของใหม่นี่
ค่ะ
สองโอ้มันบ่มีมัน
อ่ามามาเบิ่งผีก่อนสร้าง
คนมาแล้วนี่ได้
ค่ะ
มาดู
มาแล้วงวดนี่
ไม่ยังล่ะ
สอง
ดูความ
งวดนี้เป็นจั่งใด
ตัวเดียว
ร่ำรวย
ค่ะ
อ่า
สองตัวเดียว
วิ่งบนเงินล้านอาจารย์งวดนี้
โอ้วิ่งสี่
อ่าไปที่สี่
ค่ะ สี่เม็ดเดียว
ตามสูตรของอาจารย์นี่ซื้อได้ว่าแม่นว่าเลขประมูลเลขอะไรก็แล้วแต่นี่นี่คือสูตรของอาจารย์เฉย
อาจารย์หยังนี่
ต้นเศรษฐี
ๆอ่าปู่สี่ห้าต้นเศรษฐี
สี่ ห้า
บ่หนูต้องเบิ่งอาจารย์เพราะหนูเบิ่งในเฟซเยอะแยะเลยหนูก็
อืม
ค่ะ
ต้องต้องเช็คเบิ่งก่อน
อ่า
เพราะหนูบ่ค่อยเข้าวัด
ค่ะอ่ะ
แต่มักไอ้นี่
งวดที่แล้วงวดที่แล้วได้สาม
อ่ะค่ะ
อืม
เจาะไปหกแปดสาม
กะกะเขาที่หกสามเนาะค่ะ
ไม่ได้ตัด
ค่ะอ๋อ
ไม่ได้ตัดเจาะตัดให้แปดสามก็หกแปดสาม
มันเบิ่งก็หกตัวเดียวว่างั้น
แต่งวดนี้สี่สี่แล้วอาจารย์ก็ทีนี้ตัดให้เลยตัด
ตัวเดียว
แม่นค่ะบ่หลายตูค่ะ
ให้รวดตัด
ตัดรถอาจารย์
ตัดเลยตัดตัดให้แค่ชุดเดียวสี่แปดเม็ดเดียวบน
สามตูเลยบัดนี้
สามตัว
ให้ตัดน้ำเนี่ย
หนึ่ง
ต้องลงสามตูก่อนนะ
สี่ แปด
อ๋อ
อ่าปูสี่ห้า
ให้ตัดน้ำเนี่ย
ดูสิหาติ
คู่เดียว
ตามนี้แคนแคน
คู่เดียวแขนแขนทุกรอบ
ปาด
ชุดเดียวเลขเลขวิ่งบนเงินล้านนี่จะไม่เยอะมันเป็นสูตรสูตรแบบโชโช
เอา พี่น้องแนมไว้ได้สำหรับผู้ทุนหน่อย
อ่าสูตรแบบโชโช อืม
ให้ตัดน้ำเนี่ย
สี่แปดตัดเลนคือสี่
เออเออสำหรับ
สี่แปด
แปดเม็ดเดียว
งวดที่แล้วให้แบบนี้ไม่ได้ตัดนี่
สำหรับคนทุนน้อย
หกแปดสามไม่ได้ตัด
ค่ะ
<laughs> งวดที่แล้วหกแปดสามไม่ได้ตัด
ค่ะ
อ่าแต่เที่ยวนี้เพื่อเป็นแบบยังไงล่ะเผื่อบางคนอาจจะชอบหนึ่งแปดหนึ่งสี่เนาะ
ค่ะ
แต่อาจารย์ให้ไปหนึ่งสี่แปดก็ไปพิจารณาเอา
ค่ะ
แต่งวดงวดที่แล้วไม่ได้ตัดสองตัวนะไม่ได้ตัดให้เพียงแต่แปดสามกับหกแปดสามเลย
ค่ะ
แต่ถ้าจำจริงก็เข้าหกสามแต่ไม่ได้ตัดแต่เที่ยวนี้เที่ยวนี้ให้เป็นอ่า เอฟ ซี ให้คิดว่ามักหนึ่งแปดเก่าหนึ่งสี่เก่าแต่คือตัวตรงของอาจารย์คือชุดนี้เลย ตัวตรงของอาจารย์ของไผ่ของข่อยหรือของเจ้า อ่าเนี่ยนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวอัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
<laughs> โอ้
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้เลขเลขวิ่งบนเงินล้านนะ
ค่ะ
เลขบนเงินล้าน ใครมีเลขดีเลขเด่นก็ลองจับใส่กับเลขสี่นะ จับใส่กับเลขสี่
อ๋อ
อ่าเพราะงวดที่แล้วอาจารย์ได้สาม ข้างบนสามเม็ดเดียววิ่งบนเงินล้าน
ค่ะ
แต่เที่ยวนี้ได้ที่สี่เม็ดเดียวโชคดีมีเงินล้านสุปูสุคน ขอให้เราสำเร็จดังใจปรารถนา สลากกินแบ่งรัฐบาลคันห้าได้ตัวตรงเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์อ่า รางวัลเนาะ
คนบอก
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
คนบอกอยู่สกลคนออกอยู่บางกอกบอก สายยา
<laughs> เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเออเอากับพิจารณาเที่ยวที่แล้วได้สามเม็ดเดียวแต่เขียนให้หกแปดสาม
ค่ะ อ๋อ
ไม่ได้ตัด แต่เที่ยวนี้ตัดให้เลยสี่แปดเพื่อความมั่นใจ สามตัวสามตัวก็ยืนหนึ่งสี่แปดแค่นั้นแหละ
แต่ ค่ะจะตัดเลนหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ได้
อ่าหนึ่งสี่แปด ได้ได้มันเป็นเลขชุดบน
ค่ะ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดก็ได้
ค่ะ
อ่า
ค่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดก็ได้
ใช่แต่
เอา
ส่วนมากมักโชโชไม่ต้องเลยคือเอาตรงๆนี้แหละ นี่ตรงๆเลยสี่แปด
เอาบัตรหาเทียมมันออกคือหกสามมาหันแล้ว
ไม่ต้องกลับ เออก็ก็ <laughs> ก็ทำใจ <laughs> เอามาแกนแขนเนาะ
นี่แล้ว
เราชอบแกนแขนอันนี้อันนี้เลขชุดนี้ไม่เกี่ยวกับเลขประมูลนะ
ค่ะเตีย
ไม่เกี่ยวกับเลขผู้ใหญ่ใจดีอันนี้เลขวิ่งบนเงินล้านยังมีซ่องยี่สิบล้านอีกนะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ทำซองยี่สิบล้าน บางทีอาจจะถ้ามาเกี่ยวข้องกับอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ค่ะ
ยังมีซองบนยี่สิบล้านอีก
โอ้ปู ปูมีช่องยี่สิบล้านอีกบ่
มีอีกยี่สิบล้าน ซองยี่สิบล้านอีก
ไม่ให้จักล้านเนี่ย
และเลขเลขประมูลบนอีกนะเลขซองประมูลก็ยังไม่หลุดงวดที่แล้วก็ให้ห้าสามใช่ไหมล่ะ เลขซองประมูลน่ะแม่นบ่เออเนี่ยกับ
ครับ
กับเพชรพารวยมีนั่นน่ะเลขซองประมูล
พอเพชรได้อยู่
เลขซ่องผมของผมมีอยู่ครับ
บนน่ะ นั่นน่ะเลขซองประมูลนั่นน่ะห้ากับสามนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีอยู่ครับ ว่าไม่อันนี้จะแมน
เนี่ยเลขซองประมูลปู่สี่ห้านี่ห้ากับสามเนี่ย
อ่า บนอย่างเดียว
มาสามบนอย่างเดียวเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เลขซองประมูลเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อแต่ อ๋อพระอาจารย์บ้านไหนมา
ยัง
อ๋อแล้วเล่นซ่องยื่น
ยัง เลขซองประมูลยังไม่มาแต่
อ๋อค่ะค่ะ
ประมูลล่างผ่านไปแล้วอันนี้เลขวิ่งบนเงินล้านของอาจารย์เอ้า
เลขวิ่งบนเงินล้าน
อ่าก็ขอให้ทุกคนได้สำเร็จดังใจปรารถนาเนาะอยู่ที่ไหนก็ได้โชคได้ลาภอยู่ที่ไหนก็ร่างกายแข็งแรงอยู่ที่ไหนก็เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาอยู่ที่ไหนก็เป็นผู้ชนะมงคลชัยอันวิเศษโชคดีมีเงินล้านสุขผู้สุขคนเด้อรวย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 
สาธุเอาพี่น้อง
สาธุ
เอฟ ซี ยกมือสาธุออเดอร์ปูไห่พอดแล้วค่ะพี่น้อง เอามาฟังตัวเลขนะคะแม่ครัวจะย้ำอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ ซองประมูลเงินล้านบนเด้อค่ะพี่น้องตั้งแต่บนบนอย่างเดียวเด้อค่ะนี่
ไม่ใช่ซองประมูลวิ่งบนเงินล้าน
โอ้วิ่ง พอบอกซองดูอะไรก็เลยเปลี่ยนเนาะเอาโทษเด้อค่ะพี่น้อง วิ่งบนเงินล้าน เอางวด
เออ
อ่ะงวดนี่ปูไหมาสี่เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เป็นหลักสิบ ปูตั้งไว้ที่หลักสิบแต่พี่น้องสิกลับไปเป็นหลักหน่วยก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นปูเพิ่นว่าเอาโจะโจะเอาเตียงเตียงเอาแขนแขนบ่ต้องกลับตูปูว่า เอาสามตัวมีหนึ่งสี่แปดเด้อค่ะ อ่าจับใส่ที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ได้หนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่แปดแปดสี่บ่หลายตัวบ่หลายคูเด้อค่ะพี่น้อง เอา อ่ากราบขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์ที่ให้แนวทางอันแม่ครัวล่ะกะพอเพชรหรือว่าให้แนวทาง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ <coughs> เอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอ